Why'd you go and tear me apart? If you're gonna come back when you are lonely. It's messed up how you give me these scars.
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาอัปเดตแอป ที เอช Live นะครับ ก็เป็นแอปดูวิดีโอไลฟ์สดนะครับ แล้วก็หาเงินเข้าบัญชีธนาคารแบบฟรีๆนะครับ ก็เป็นแนวเล่นเกมด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ สมัครมาเราจะได้รับ ห้าสิบ บาทฟรีๆนะครับ ก็หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทักไปขอฝ่ายบริการลูกค้านะครับ หลังจากได้ ห้าสิบ บาทแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับนำไปเล่นเกมให้ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับก็หลังจากได้ ห้าสิบ บาทตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราโยกเข้าไปเล่นเกมนะครับ ว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับ ก็มีหลายๆเกมให้เราเลือกเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปเลือกเล่นกันดูนะครับ เล่นถึง หนึ่งร้อย บาทแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดตรงที่ถอนนะครับ แล้วก็หรือ หนึ่งร้อย เหรียญทองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดถอนได้เลยนะครับ หนึ่งเหรียญทองเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ ก็สามารถกดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ผูกบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยก่อนถอนเงินนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินให้เพื่อนๆดูนะครับ ในส่วนของเชิญชวนเพื่อนนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เชิญเพื่อนหนึ่งคนเราจะได้รับ สิบห้า บาทนะครับ ก็เมื่อก่อนได้รับ ยี่สิบ บาทต่อคนนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการถอนเงินอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เราจะต้องเชิญให้ครบ หนึ่งร้อย บาทก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ แล้วก็เชิญให้ครบ เจ็ดคนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ เพราะว่าเชิญหนึ่งคนเราได้แค่ สิบห้า บาทนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการถอนนะครับ ก็ประวัติการถอนผมก็ถอนมา สามสี่ รอบแล้วนะครับ ก็จ่ายจริงทุกรอบนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาถอนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็จะมาถอนสดๆเลยนะครับ ก็ให้เรากดตรงที่ถอนออกนะครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัสถอนเงินที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ผมก็ใส่รหัสถอนเงินสักครู่นะครับ แล้วก็หลังจากใส่เสร็จแล้วก็ให้เรากดยืนยันนะครับ เพื่อถอนเงินนะครับ ก็ถอนสำเร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราดูตรงที่ประวัติการถอนเงินนะครับ ก็ประวัติการถอนเงินก็อยู่ระหว่างพิจารณานะครับ ก็เงินจะเข้าบัญชีจริงๆก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ก็ให้เรารอสักครู่นะครับโอเคครับ ก็หลังจากผ่านไป สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็สถานะขึ้นว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในบัญชีนะครับ ก็เงินเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ก็เวลา สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ หรือประมาณ สามโมงหนึ่งนาทีนะครับ ก็จ่ายจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปชวนเพื่อนก็ลองไปชวนเพื่อนกันดูนะครับ ก็ชวนเพื่อนให้ครบ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เราก็สามารถถอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ